ขับรถเกิดอุบัติเหตุ ต่างคนต่างไม่มีพรบ บาดเจ็บหรือเสียชีวิต ใช้สิทธิ์เบิกอะไรได้บ้าง คลิปนี้จะมาเล่ามาแชร์ฟังครับ
มิตรแท้พารวยแชลแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ ทุกท่าน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังครับกรณีเราประสบอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกนะครับถ้าหากรถคู่กรณีและก็รถเราไม่มีพรบเราสามารถเบิกค่าเสียหายอะไรได้บ้าง อันดับหนึ่งเลยเราสามารถเบิกค่าเสียหายเบื้องต้นได้จากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถนะครับกรณีค่ารักษาพยาบาล 30,000 บาท กรณีเสียชีวิต 35,000 บาทรวมแล้วไม่เกิน 65,000 บาทต่อรายนะครับ แต่ครับทุกท่าน กองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถเขาก็จะไปเรียกร้องเอากับเจ้าของรถ นะครับคันเกิดเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกนะครับอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเรียกร้อง ก็จะมีค่าปรับด้วยนะครับค่าปรับ 10,000 บาทนะไม่ที่ว่าไม่มีพรบนะครับผมรถไม่มีพรบ นำรถมามีพรบมาวิ่งบนท้องถนน2กระทงก็คือกระทงละ 10,000 บาทโดนปรับนะครับคือเจ้าของรถนั่นเอง สำหรับผู้โดยสารที่เป็นฝ่ายถูกนะครับก็สามารถ ไปเรียกร้องเอากับคู่กรณีได้เราไปเรียกร้องเพิ่มเติมได้แต่เบื้องต้น เราสามารถเบิกได้แค่ ค่าเสียหายเบื้องต้นนะครับจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถ ทางที่ดีนะครับอย่าให้พรบขาดโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าพรบรถยนต์รถจักรยานยนต์น่ะสำคัญมากๆความคุ้มครองของพรบนะครับเยอะแยะมากมายนะครับไม่ใช่ว่าแค่เอาไปไว้ต่อภาษีประจำปีเท่านั้นนะครับพรบแต่ละฉบับมีค่ารักษาพยาบาลให้ด้วย 80,000 บาทต่อราย นะครับ กรณีเสียชีวิตยังชดเชยให้ 500,000 บาทต่อราย สูงสุด 10 ล้านบาทเลยทีเดียวหูหนวกตาบอดพิการทุพพลภาพสูญเสียอวัยวะต่างๆ ก็ชดเชยตามส่วน ไปนะครับผมพรบ1ฉบับสำคัญมากๆมอเตอร์ไซค์ก็เริ่มต้นที่200 300นะครับผมถูกมากๆนะครับผมสูงสุดก็ไม่เกิน650 645 บาท นะครับผมส่วนรถยนต์ก็ตามแต่ชัดขนาดของเครื่องยนต์นะครับตามแต่ความจุของปริมาณ ซีซีรถนั่นเองนะครับผมแต่ละประเภทรถเก๋งรถปิกอัพรถ6ล้อรถ10ล้อพรบก็จะไม่เท่ากัน นะครับผมราคานะครับสำหรับราคารถเอาไปใช้เพื่อการพาณิชย์บ้างเอาไปใช้ส่วนตัวบ้าง เบี้ยก็จะไม่เท่ากันแต่ความคุ้มครองเท่ากันนะครับผม ความคุ้มครองสูงมากๆเลยนะครับ 80,000 ต่อราย 80,000 บาทต่อรายสำหรับค่ารักษาพยาบาล 500,000 บาทต่อราย สำหรับกรณีเสียชีวิตและเป็นฝ่ายถูก ถ้าเป็นประมาทร่วมก็เบิกได้ทั้งสองฝั่งเลยสำหรับผู้โดยสารนะครับผม ความสำคัญของพรบเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้พรบรถยนต์รถจักรยานยนต์ของทุกท่านของเพื่อนๆขาดกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก มิตรแท้พารวยแชลแนลนะครับผม หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากทุกท่าน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ มิตรแท้ MT5 ครับผม